ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์ที่สองนี้เราจะยังเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ แต่ในสัปดาห์นี้เราจะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นการเปรียบเทียบในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เรามาดูกันนะคะ ถ้ากรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน แล้วเราจะเปรียบเทียบได้อย่างไร อันดับแรกเลย ให้นักเรียนนะคะ ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เช่นกรณีนี้เขาให้เปรียบเทียบ เศษหนึ่งส่วนสอง กับเศษห้าส่วนหกนะคะ เรายังเปรียบเทียบกันเลยไม่ได้ เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน โดย เราคิดว่าทำอย่างไร จะทำให้สองกลายไปเป็นหก ให้นักเรียนท่องสูตรคูณแม่สองค่ะ สองคูณสามเท่ากับหกใช่ไหมคะ สองคูณสามเท่ากับหกดังนั้นให้เรียนนำสามมาคูณทั้ง เศษและส่วนแบบนี้ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสาม อ่าเศษหนึ่งก็คูณสามส่วนสองก็คูณสามดังนั้นเราจะได้เศษส่วนตัวใหม่ก็คือเศษสามส่วนหกนะคะ เป็นตัว เศษส่วนตัวใหม่ขึ้นมา ดังนั้น ตอนนี้เราแล้วถูกต้องไหมคะ เพราะว่ามีส่วนเท่ากันแล้ว เราก็ทำขั้นตอนเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่ครูสอนเลย เมื่อส่วนหกเท่ากันแล้ว ให้เราไปที่เศษ ในเมื่อเศษสามกับอ่ะแล้วก็เทียบเศษสามกับห้าค่ะ สามน้อยกว่าห้าดังนั้นเศษสามส่วนหกก็จะน้อยกว่าเศษห้าส่วนหกนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเศษสาม ส่วนหก มันก็คือเศษมันก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสอง มันก็น้อยกว่า เศษห้าส่วนหกค่ะ เขามีการตรงนี้มีหมายเหตุให้แล้วนะคะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ให้ทำ ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยไปเปรียบเทียบตัวเศษนะคะ ตัวเศษไหนมากกว่า ตัวเศษส่วนนั้นก็จะมากกว่านะคะ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งใหญ่เนี้ยแบบฝึกหัดเนี้ยเขาให้นักเรียนเปรียบเทียบเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ทุกข้อเลยเศษส่วนทุกข้อเลยจะมีทั้งหมดเก้าข้อย่อย ตัวส่วนจะไม่เท่ากันเลย แปลว่าทุกข้อนักเรียนต้องทำตัวส่วนคู่ของมันให้มีส่วนเท่ากันก่อน คู่เปรียบเทียบของมันน่ะนักเรียนถึงจะสามารถเปรียบเทียบได้นะคะ ครูจะยกตัวอย่างสองข้อนะ ข้อที่สี่ เขาให้เปรียบเทียบเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบสี่กับเศษเจ็ดส่วนครูต้องคิดเลยว่า เอ๊ะแปดนะทำยังไงจะได้เท่ากับยี่สิบสี่นักเรียนก็ต้องสูตรคูณแม่แปดค่ะแปด สามเท่ากับยี่สิบสี่ใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนก็ต้องคูณสามเข้าไปที่ทั้งเศษและก็ส่วนค่ะเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนแปดคูณสามก็เท่ากับยี่สิบสี่อ่าเห็นยังคะเศษส่วนแปดมันก็เท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่หลังจากทำส่วนเท่ากันเมื่อส่วนยี่สิบสี่เท่ากันแล้วนักเรียนสามารถเปรียบเทียบได้แล้วค่ะนักเรียนก็ไปดูที่ตัวเศษเศษสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดแน่นอนสิบเก้าน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดดังนั้นเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ก็จะน้อยกว่าเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ค่ะต่อมาเอาอีกสักข้อหนึ่งเช่นครูจะยกตัวอย่างข้อที่หกนะคะข้อที่หกเขาให้เปรียบเทียบเศษสามส่วนห้าเศษสามส่วนห้ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบห้ามาดูที่ตัวส่วนกันเลยทำยังไงจะทำห้าให้ได้เท่ากับสามสิบห้าก็ท่องสูตรคูณแม่ห้าค่ะห้า หก สามสิบห้า เจ็ดเป็นสามสิบห้าดังนั้นคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะดังนั้นนะคะคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดเขียนใหม่ตรงนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนะคะจากนั้นคูณห้าก็เท่ากับสามสิบห้าดังนั้นนะคะเศษสามส่วนห้ามันก็เท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบห้านะคะเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราเปรียบเทียบแล้วนะคะส่วนสามสิบห้าเท่ากันแล้วหลังจากนั้นมาดูตัวเศษค่ะปรากฏว่าตัวเศษคือยี่สิบเอ็ดเท่ากันดังนั้นข้อที่หกนี้สองข้อนี้ตัวเนี้ยเท่ากันค่ะใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปนะคะอ่ะข้ออื่นฝึกทำเองนะคะทำบ่อยๆจะเก่งคณิตศาสตร์นะคะต่อไปหน้าถัดค่ะหน้าถัดไปอันนี้ตัวเลขไม่เยอะนะคะเป็นโจทย์ปัญหาเป็นโจทย์ปัญหาเหมือนที่เรียนคุ้นเคยในชีวิตประจำวันเลยเช่นน้องใบเตยมีผมยาวเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรน้องใบตองมีผมยาวเศษสามส่วนแปดเมตรใครผมยาวกว่ากันเปรียบเทียบกันยังไม่ได้ต้องทำเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะทำส่วนสี่เนี่ยให้มันเท่ากับแปดก่อนแน่นอนนักเรียนต้องท่องแม่สี่ใช่ไหมคะสี่คูณสองเป็นแปดใช่ไหมคะคูณสองเข้าไปทั้งเศษและส่วนเท่านี้นักเรียนก็จะเปรียบเทียบได้แล้วค่ะอ่านะคะต่อไปแบบฝึกหัดข้อต่อไป แบบฝึกหัดในหน่วยนี้นะคะ ในข้อนี้มีทั้งหมด หก ข้อย่อยจะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะจำนวนคละอ่านักเรียนมาดู สังเกตทุกข้อเลยเท่ากันหมดเลยค่ะนี่ค่ะตัวนี้ก็ส่วนสามเท่ากันนี่ก็ส่วนหกเท่ากัน อ่า ส่วนเท่ากันหมดเลยค่ะดังนั้น จำนวนคละนี้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบได้เลยค่ะครูยกตัวอย่างเช่นข้อห้า นะคะข้อที่ห้านักเรียนดูส่วนก่อนค่ะ ยี่สิบสองเท่ากันนะคะอันดับแรกดูส่วน แรกดูส่วนเมื่อส่วนเท่ากันในลำดับที่สองคือดูจำนวนเต็ม จำนวนเต็มยี่อาจได้สิบเอ็ดเท่ากันอีกแปลว่า step step ที่สามเราต้องไปดูตัวเศษค่ะ สิบเอ็ดเปรียบเทียบเศษห้าแน่นอนมากกว่าห้าดังนั้นจำนวนคละสิบเอ็ดเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสองจะมากกว่าสิบเอ็ดเศษห้าส่วนยี่สิบสองค่ะอ่านะคะ หวังว่านักเรียนสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ